จี๊ดค่ะส้มจี๊ดเนาะ ส้มจี๊ด ใช้แทนมะนาวได้เลยค่ะเพราะว่าเปรี้ยวมากเลยค่ะเปรี้ยวมากเลยเนาะ สุพรรณของตูนนะคะ ได้เก็บกินแล้วนะคะนี่ค่ะพริกหอมสุพรรณเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็กำลัง ค่ะอันนี้ไดโนเคลค่ะ อันนี้เคลใบหยักสีเขียว อันนี้เคลสีม่วงค่ะเนาะสีม่วงค่ะ ค่ะเนาะส่วนมากจะเป็น เคลใบหยักสีเขียวซะเยอะนะคะตูนใช้ปั่นกินเช้ากับเย็นนะคะนี่ค่ะ พาชมสวนนะคะอาทิตย์ค่ะ ได้ยินเหมือนกันไหมคะ สุพรรณของตูนนะคะ ได้เก็บกินแล้วนะคะนี่ค่ะพริกหอมสุพรรณเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็กำลัง ค่ะเนาะส่วนมากจะเป็น เคลใบหยักสีเขียวซะเยอะนะคะตูนใช้ปั่นกินเช้ากับเย็นนะคะนี่ค่ะ พาชมสวนนะคะ พามาฟังเสียงนกตอนเช้าๆนะคะ เช้าวันอาทิตย์ พามาฟังเสียงนกตอน เช้าๆนะคะ เช้าวันอาทิตย์แล้วก็ออกลูกตลอดปีนะคะได้กินตลอดปีเลยค่ะเนาะได้กินตลอดปีได้เก็บกินตลอดปีนี่ค่ะลูกเล็กๆก็มีนะคะ พาฟังเสียงนกค่ะเช้าๆนะคะค่ะ ตรงนี้ก็มี ไดโนเคลตระกูลเดียวกับต้นอันนี้สีม่วง พาดูนะคะพาดู อันนี้พริกหอมสุพรรณค่ะพริกหอมเริ่มจะติดดอกนะคะเริ่มจะติดดอกเนาะ ส่วนต้นนี้สูงเนาะ ได้ยินไหมคะเสียงนก <laughs> อันนี้ ค้างแบล็คเบอร์รี่ค่ะอันนี้แบล็คเบอร์รี่นะคะแบล็คเบอร์รี่ตูน อันนี้ผักกูดนะคะผักกูดของตูนนะคะนี่ผักกูดของตูนต้นมะกรูดใบมะกรูด แล้วก็มาพามาดู อันนี้องุ่นนะคะนี่ค่ะอันนี้องุ่นนะคะ อันนี้องุ่นค่ะค้างองุ่นตูนนะคะ อันนี้ก็เคลค่ะอันนี้ก็ผักเคลนะคะอันนี้เคลก้านม่วงค่ะก้านม่วง เคลใบหยักสีเขียว พาชมผักเคลตูนนะคะสูงเนาะ ได้ยินไหมคะเสียงนก <laughs> ค่ะเนาะส่วนมากจะเป็น เคลใบหยักสีเขียวซะเยอะนะคะตูนใช้ปั่นกินเช้ากับเย็นนะคะนี่ค่ะ พาชมสวนนะคะอันนี้สีม่วง พาดูนะคะพาดู อันนี้พริกหอมสุพรรณค่ะพริกหอม ผักเคลสวยๆเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้ ไดโนเคลนะคะที่เรากินนะคะปลูกทุกอย่างที่เรากินค่ะพาชมสวนเล็กๆของอันนี้ค้างแบล็คเบอร์รี่ค่ะอันนี้แบล็คเบอร์รี่นะคะแบล็คเบอร์รี่ตูนอันนี้ผักกูดนะคะผักกูดของตูนนะคะนี่ผักกูดของตูนคุณนะคะอันนี้เป็นซุ้มองุ่นนะคะซุ้มองุ่นเนาะซุ้มองุ่นนี่ค่ะ มะละกอมีหมดเลยค่ะเนาะปลูกทุกอย่าง พามาฟังเสียงนกตอน เช้าๆนะคะ เช้าวันสุพรรณของตูนนะคะ ได้เก็บกินแล้วนะคะนี่ค่ะพริกหอมสุพรรณเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็กำลัง อันนี้ค้างแบล็คเบอร์รี่ค่ะอันนี้แบล็คเบอร์รี่นะคะแบล็คเบอร์รี่ตูน อันนี้ผักกูดนะคะผักกูดของตูนนะคะนี่ผักกูดของตูนต้นมะกรูดใบมะกรูด แล้วก็มาพามาดู อันนี้องุ่นนะคะนี่ค่ะอันนี้องุ่นนะคะ อันนี้องุ่นค่ะค้างองุ่นอันนี้สีม่วง พาดูนะคะพาดู อันนี้พริกหอมสุพรรณค่ะพริกหอมอาทิตย์ค่ะ ได้ยินเหมือนกันไหมคะ จี๊ดค่ะส้มจี๊ดเนาะ ส้มจี๊ด ใช้แทนมะนาวได้เลยค่ะเพราะว่าเปรี้ยวมากเลยค่ะเปรี้ยวมากเลยเนาะ องุ่นตูนนะคะ อันนี้ก็เคลค่ะอันนี้ก็ผักเคลนะคะอันนี้เคลก้านม่วงค่ะก้านม่วง เคลใบหยักสีเขียวต้นมะกรูดใบมะกรูด แล้วก็มาพามาดู อันนี้องุ่นนะคะนี่ค่ะอันนี้องุ่นนะคะ อันนี้องุ่นค่ะค้างองุ่นสูงเนาะ ได้ยินไหมคะเสียงนก <laughs> เหมือนเราอยู่ในป่าอเมซอน <laughs> อันนู้นก็เป็นองุ่นนะคะองุ่นก็ขึ้นค้างนะคะขึ้นค้างแล้วขึ้นค้างแล้ว เช้าเช้าวันอาทิตย์ค่ะเนาะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ ค่ะเนาะส่วนมากจะเป็น เคลใบหยักสีเขียวซะเยอะนะคะตูนใช้ปั่นกินเช้ากับเย็นนะคะนี่ค่ะ พาชมสวนนะคะต้นมะกรูดใบมะกรูด แล้วก็มาพามาดู อันนี้องุ่นนะคะนี่ค่ะอันนี้องุ่นนะคะ อันนี้องุ่นค่ะค้างองุ่นสูงเนาะ ได้ยินไหมคะเสียงนก <laughs> ค่ะ ตรงนี้ก็มี ไดโนเคลตระกูลเดียวกับอันนี้ไดโนเคลค่ะ อันนี้เคลใบหยักสีเขียว อันนี้เคลสีม่วงค่ะเนาะสีม่วงค่ะ อาทิตย์ค่ะ ได้ยินเหมือนกันไหมคะ ที่เรากินนะคะปลูกทุกอย่างที่เรากินค่ะพาชมสวนเล็กๆของ พามาฟังเสียงนกตอน เช้าๆนะคะ เช้าวัน อาทิตย์ค่ะเนาะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ นี้ติดดอกแล้วมีเม็ดแล้วด้วยสุกแล้วด้วยเนาะเดี๋ยวตุนจะเริ่มเก็บเนาะเริ่มเก็บค่ะเนาะ พามาดู ส้มอันนี้สีม่วง พาดูนะคะพาดู อันนี้พริกหอมสุพรรณค่ะพริกหอม พาชมผักเคลตูนนะคะสูงเนาะ ได้ยินไหมคะเสียงนก <laughs> ค่ะ ตรงนี้ก็มี ไดโนเคลตระกูลเดียวกับค่ะ ตรงนี้ก็มี ไดโนเคลตระกูลเดียวกับแล้วก็ออกลูกตลอดปีนะคะได้กินตลอดปีเลยค่ะเนาะได้กินตลอดปีได้เก็บกินตลอดปีนี่ค่ะลูกเล็กๆก็มีนะคะอันนี้ไดโนเคลค่ะ อันนี้เคลใบหยักสีเขียว อันนี้เคลสีม่วงค่ะเนาะสีม่วงค่ะ พาชมผักเคลตูนนะคะแล้วก็ออกลูกตลอดปีนะคะได้กินตลอดปีเลยค่ะเนาะได้กินตลอดปีได้เก็บกินตลอดปีนี่ค่ะลูกเล็กๆก็มีนะคะต้นผักเคลนะคะตระกูลเดียวกันนะคะ ไดโนเคลค่ะก้านจะยาวๆใบจะมันๆนะคะอันนี้เคลใบหยักสีเขียวค่ะเคลใบหยักสีเขียวเหมือนเราอยู่ในป่าอเมซอน <laughs> อันนู้นก็เป็นองุ่นนะคะองุ่นก็ขึ้นค้างนะคะขึ้นค้างแล้วขึ้นค้างแล้ว เนาะส่วนมากจะเป็น เคลใบหยักสีเขียวซะเยอะนะคะตูนใช้ปั่นกินเช้ากับเย็นนะคะนี่ค่ะ พาชมสวนนะคะอันนี้ไดโนเคลค่ะ อันนี้เคลใบหยักสีเขียว อันนี้เคลสีม่วงค่ะเนาะสีม่วงค่ะ เริ่มจะติดดอกนะคะเริ่มจะติดดอกเนาะ ส่วนต้นนี้ อันนี้แบล็คเบอร์รี่ อันนี้ต้นพริกนะคะสูงท่วมหัวตูนเลย อันนู้นต้น มะกรูดนะคะแล้วก็ออกลูกตลอดปีนะคะได้กินตลอดปีเลยค่ะเนาะได้กินตลอดปีได้เก็บกินตลอดปีนี่ค่ะลูกเล็กๆก็มีนะคะตูนนะคะ นี้ติดดอกแล้วมีเม็ดแล้วด้วยสุกแล้วด้วยเนาะเดี๋ยวตูนจะเริ่มเก็บเนาะเริ่มเก็บค่ะเนาะ พามาดู ส้มเหมือนเราอยู่ในป่าอเมซอน <laughs> อันนู้นก็เป็นองุ่นนะคะองุ่นก็ขึ้นค้างนะคะขึ้นค้างแล้วขึ้นค้างแล้ว อันนี้ ค้างแบล็คเบอร์รี่ค่ะอันนี้แบล็คเบอร์รี่นะคะแบล็คเบอร์รี่ตูนอันนี้ผักกูดนะคะผักกูดของตูนนะคะนี่ผักกูดของตูนอันนี้ค้างแบล็คเบอร์รี่ค่ะอันนี้แบล็คเบอร์รี่นะคะแบล็คเบอร์รี่ตูน อันนี้ผักกูดนะคะผักกูดของตูนนะคะนี่ผักกูดของตูนค่ะอันนี้ไดโนเคลค่ะ อันนี้เคลใบหยักสีเขียว อันนี้เคลสีม่วงค่ะเนาะสีม่วงค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็มี ไดโนเคลตระกูลเดียวกับอันนี้สีม่วง